สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ว ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะ ไม่กดแน่เลย อืม เอากดแล้วกดหน่อยดี นั่น ไม่กดอีก <laughs> เออ เดี๋ยวรอดู เขาก่อนนะครับ เขามีนักเวทสองคน ไม่อยากเล่นตัว ตัว ทาร่า อืม งั้นเล่นช้างก็ได้ เล่นช้างก็ได้ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า คือช้างเราจะเล่น เป็นสายแทงเราก็อัพ อัพ อ่า ถ้าทุบพื้นน่ะ เราให้คนข้างหลังยิงนะครับ น่าจะ น่าจะ สวัสดีครับ อืม
Prepare to engage.
ต้านทาน อ่า ต้านทานแล้วกัน ไม่รู้นะว่ามันดียังไงนะ
Waiting is our strong suit.
เขาไปด้านขวา เราไปด้านซ้าย มันจะได้เต็มนะครับ
Madness is mercy, my friend.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัว
Waiting is our strong suit.
นี่แน่ นี่แน่
First blood!
อ่า เราฆ่าเขาไปหนึ่งนะครับ เราต้องกลับฐานนะ เออ เกือบตายแล้ว เกือบตายแล้ว
Madness is mercy, my friend.
แล้วก็อัพชุดเกราะนะครับ
Welcome us. Welcome eternity.
เราได้ไม้ตายมาแล้ว ไม้ตายของเขาคือ เอ่อ
Oh,
ทำให้เราไม่มีดีเลย์นะ ประมาณนั้น
chaos reigns.
Your team has destroyed a tower.
One Dreams of oblivion.
เกือบตาย เกือบตาย โอ้ย เจอเราหลอกล่อ อยากจะฆ่าเรานะ เออ อยากจะฆ่าเรานะ
Been defeated.
อยากจะฆ่าอย่างเดียว ให้ทุกแก่ท่านทุกนายถึงตัว เฮ้
Mercy, my friend.
ย
An enemy has been defeated.
ด้านซ้ายไม่มีใครมาเลย ไม่มีใครมาช่วยเลย
Great One dreams
โอ้ย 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 โดน ตัวหนัก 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 โดนหนัก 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 โดนดิครับ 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 ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เราก็วาร์ปกลับฐานอีก <laughs> เออ ทำไมอ่ะ เราก็วาร์ปกลับฐานนะครับ
Madness is mercy, my friend.
เพราะพวกเราเก่งอยู่แล้ว <laughs>
Oblivion! The Great One dreams of oblivion.
อ๋อ เขาไปตรงนู้นแหละ พอตายบ่อยๆเขา
Chaos!
ไม่มาฝั่งนี้นะ ถ้า ถ้าอย่างนั้น เราเข้าไปตีมันเลย
Ultimate.
Welcome us. Welcome eternity.
Onslaught.
ด้านขวาเจอตีแตกไปแล้วนะ ตอนนี้ทหารปล่อย ปล่อยทหารทำลายป้อมออกมาแล้วนะครับ
One Dreams of oblivion.
An ally has been defeated.
จะทำไมจ๊ะจะทำไมจ๊ะ เราก็วิ่งเข้าวิ่งออก เออ ทำไมอ่ะ เออ
The Great One dreams of oblivion. Awaken!
อือหือ เอ้า เอ้า
Welcome us.
ห้า
Welcome
อุ้ยอุ้ย
eternity.
อุ้ย อุ้ย เกือบตาย เกือบตาย เออ ทำไมอ่ะ yeah
You have defeated an enemy. Onslaught.
Void storm!
Double kill.
Oblivion!
Your team has destroyed a tower.
Welcome us. Welcome eternity.
Your team has destroyed a tower.
ตากตากตาก อ้อ อ้อ จะทำอะไรช้าง จะทำอะไรกับช้าง เออ อุ้ย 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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Is our strong
Double kill.
นี่แน่ นี่แน่ เห็นยัง เห็นยัง เห็นยังว่าโดนแล้วเป็นยังไง อุ้ย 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 น่ากลัว
Your team has destroyed a tower.
ยอมครับ
Your tower has been destroyed.
The Great One dreams of oblivion.
เดี๋ยวผมเราจะต้อง ไป ตรงกลางละ ต้องไปตรงกลาง
Welcome us.
เราต้องไปเป็นกลุ่มแล้ว
Welcome eternity.
เพราะจริงๆ เราก็ นี่ไง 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 เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ เออ เออ เจอคนนำ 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 เจอคนนำแล้ว เจอคนนำแล้ว หลอกล่อไว้ หลอกล่อไว้ อ้อ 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 โอ้ย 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 ตาย พอเรามาปุ๊บวงแตกเลยอ่ะ เออ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เรานะ อืม ดูก่อนนี้ อ๋อ โอเค ของเราก็ ช้ามั้ง
Welcome us. Welcome
รอด้วย รอด้วย
eternity.
ด้านซ้าย ด้านซ้าย จะตีตัวม่วงงั้นเหรอ
Welcome us. Welcome
อ้าว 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 มาดิ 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 มา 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 อ้าว มาสิครับ มาดิ มาดิ เออ มามั่วด้วย มามั่วด้วย พอมีของอะ พอมีของแล้ว อ้าว อ้าว อืม ไป ลุย ลุย
Waiting
ลุ ยลุยลุย
is our strength.
เข้าไป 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 ลุย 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 คนมั่ว มั่ว เราแตก โอเค
Your team has destroyed a tower. Dominating.
ตอนนี้เวลา สิบห้า นาทีนะครับ แล้วถ้าเราบุกตรงกลางแตกแล้วอะ
My friend.
มันจะดีนะ
Is our strong suit.
เพราะว่า ตัวพวกบอทอะมันจะแข็งขึ้นน่ะ ประมาณนั้นนะครับ
Waiting is our strong suit.
ง้อ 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 หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วเหรอ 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 เอาดิ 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 เออ
Defeated.
ตาย ตาย ตาย
An enemy has been defeated.
คุ้มไหม โอ้ คุ้มนะครับ
Double
เขาตายประมาณสองสามคน เราตายคนเดียว
Is our strong
นี่ นี่ดีกว่า เกาะทองสันเซีย
Madness is mercy, my friend. Fear is the one true sense.
Shut down.
เอาด้านไหน ด้าน ด้านขวาไหม ด้านขวาก่อนดีกว่า
Has been defeated.
อืม
Enemy ultimate.
โอ้ ตายเลย
Kill.
ดูของหน่อยดี อ่า ตายสี่คน โอ้โห มังกรม่วง มังกรม่วง เดี๋ยวเขาทำลายป้อมเรานะ เราจะแย่นะครับ
Your tower has been destroyed. Shut down. An enemy has been defeated.
My friend.
อืม อืม เอา เอา
Void Storm!
ปะโถเอ้ย ไปเอามังกรม่วงก่อนนะ ไปเอามังกรม่วง ไปเอามังกรม่วงไหม
Enemy onslaught.
มังกรม่วงดีกว่า มังกรม่วง มังกรม่วง เพราะเดี๋ยวเขาจะมาเก็บ เราต้องไปเอาก่อน ผมตีไม่ค่อยเข้านะครับ ไม่เข้าเลย พูดง่ายๆ
Your tower has been destroyed.
เพราะผมอ่า อัพชุดไง โอ้ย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  โอ้ย โดนหนัก โดนหนัก โดนหนัก
Shut down. An ally has been defeated. Double kill. Enemy onslaught.
โอเค เรายังได้อยู่
One dreams of oblivion.
ตรงกลาง ตรงกลาง เขาบอกตรงกลาง เรา เราก็ไปตรงกลาง อ่ะมา
Your tower has been destroyed.
มา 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 มา
Enemy has been defeated.
มา
Kill.
ตายสอง ตายสองคน เหลือกี่คนเนี่ย โอ้ เหลือคนเดียว อย่างนี้ ไปเลย บุกเลย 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 ทำไมอ่ะ อุ้ย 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 จะตาย จะตาย โอ้ย โอ้เว้ย เลือดดีเลย์ไม่ได้นะ
The Great One dreams of oblivion.
อืม
Enemy ultimate.
แตกไหม โอเค แตก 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 แตก
Your team has destroyed a tower.
โอเค ด้านขวาแตกแล้วนะครับ ถ้าแตกหมดเลยนี่ มันจะดีมากเลยนะครับ
An enemy has been defeated.
คือเราก็ต้องเล่นไม่ประมาทนะ เพราะหลังๆเขาเก่งแล้วนะ ความเร็วเหรอ อันนี้ดีกว่า โอเค
Waiting is our strong suit. Waiting is our strong suit.
อืม อืม เอาดิ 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 โอ้ย โอ้ย ตายเลย
You have been defeated.
ตายเป็นคนแรกนะครับ <laughs> เออ โอเค เสาด้านซ้ายแตกแล้ว ทีนี้ก็
Your team has destroyed a tower.
ย้ำอย่างเดียว เขามีอะไรกันมั่ง อ๋อ โอเค
Ultimate.
อ๋อ ดูนักเวทเขานะ นักเวทผู้ชายเนี่ย คือผมยังเล่นไม่เป็นไง แต่ดู
Welcome us.
การเล่นแล้วอ๋อ
Welcome
มันเล่นอย่างนี้เองนะ
eternity.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตายสองคน
Welcome us.
เอาไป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 
Eternity.
เอาไปช่วยช่วยช่วย ไปไปตรงไหนไปตรงไหน ตรงกลางเหรอ ตรงกลางตรงกลางอ่า นี่แน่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  นี่แน่ นี่แน่ เอาดิเอาดิเอาดิ
Onslaught.
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วถ้าใครอยากจะดูว่าผมใส่อะไรก็ลองดูได้นะ แล้วก็
The universe unfolds around me.
ดูเพื่อนๆเราก็ได้นะ ครับ